สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ไร่ส้มธิดาผาหมีนะครับ อยู่อำเภอแม่สายนะครับ
ตรงตูดอะค่ะมีลายเยอะๆ
บ้านผาหมีตำบล เวียงพางคำ จังหวัดเชียงรายนะครับ
ทางเราไม่อนุญาต
สวนส้มที่นี่ก็จะปลูก เป็น แนวยาวสวยงามนะครับ สามารถให้ลูกค้า เข้าไปเก็บส้มในสวนเองได้นะครับ
อันนี้ก็
แถมยังจะมีมุมถ่ายรูปสวยๆนะครับ ที่อยากให้มาลองก็คือน้ำส้มคั้นสดๆที่นี่ครับ อร่อยมากครับ
ใส่ตะกร้าไป
มันจะกินแบบเย็นอะส้มมันจะเย็นแบบ
ลูกเขียวๆ
ธรรมชาติเลยครับ
เพราะว่าต้อง
ส่วนค่าเข้าสวนนะครับ ก็จะเก็บคนละ50 บาทนะครับ
ต้องเลือกลูกที่เหลือง
เราจะเลือกเก็บส้มหรือไม่เก็บก็ได้นะครับ แต่ถ้าเก็บส้ม
เพราะว่าส้มนี่มันจะไม่เหมือนมะเขือ
ก็จะจ่ายค่าส้มแยกต่างหากนะครับ
ใบแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ผมไปวันนั้นมันโลละ70 บาทครับ
ติดหัวเขียวนิดนึง
ก็จะได้ความสนุกแล้วก็ได้เก็บส้มกลับบ้านด้วยนะครับ แถมที่สวนจะมีอาหารมีอะไรขายด้วยนะครับ กับข้าวอร่อยครับ ผมไปกินผัดกะเพรามาอร่อยมากๆครับ เวลาเปิดปิดนะครับ ที่นี่ก็จะ เปิด วันพุธ ถึงวันจันทร์นะครับ 9 โมงถึง 17 โมงครึ่งนะครับ
สวัสดีครับน้องๆ
หยุดทุกวันอังคารนะครับ ที่จอดรถสะดวกสบายครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาเดินหาส้มกันนะครับ แต่เมื่อกี้น้องที่สวนบอกว่าต้องหาลูกที่มันลายๆนะครับ เราไม่รู้ว่ามันลายๆมันจะหวานจริงหรือเปล่า
ดูลูกใหญ่ๆขึ้นมา
แต่ส้มมีให้เก็บเยอะมากนะครับ
ลูกเล็กไม่เอานะ
เดี๋ยวครับเรา
ใหญ่
ลองตัดดูครับแต่
ใหญ่ไปเปล่า
เขายังไม่ให้กินนะครับต้อง
มันอยู่
ใส่ตะกร้าไปชั่งก่อนนะครับ
เฮ้ยทอมบอกคืบหนึ่ง
ถ้ามันไม่ตัดไม่ได้คือ
เอา คืบหนึ่งไม่ได้ก็ไม่ต้องเอาดิเดี๋ยวเขาว่าเอา
นี่นะ
น้องที่สวนบอกมานะครับ ว่าให้เราตัดห่างจากลูก1 คืบครับ
มันหนักใบ
ผมก็สงสัยไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
เอาดูนะ ถ่ายคลิปแล้วไม่ถ่ายภาพปะ
เดี๋ยวมันแคปได้แต่มึงตัดอะ แคปจากกล้องเลย
ลูกไม่ใหญ่ ทำมานี่ตัวนี้
ก็ตัดดิ
จากที่ผมลองชิมมา ส้มที่สวนนี่มันจะรู้สึกเนื้อมันจะเย็นๆนะครับ กินแล้วมันสดชื่นนะครับ น่าจะเป็นเพราะอากาศเย็นด้วยครับ เดี๋ยวเราต้องลาไปก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ